สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV ก็จะพามาแนะนำรถกระเช้า เอ็กซ์ลิฟต์ นะคะ คันนี้จะเป็น JLG รุ่น 2646 นะคะ ความสูงอยู่ที่ 7.9 เมตรนะคะ 7.9 เมตร ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองเทสให้ลูกค้าดูกันนะ ตัวนี้นะคะก็จะมีแผงควบคุมอยู่ที่ 2 จุดนะคะ คือด้านบนแล้วก็ด้านล่างฐานนะคะ ตัวนี้ด้านบนนะคะ เขาก็จะมี ดึงแผ่นฟอร์มเพิ่มขึ้นได้นะคะ ก็เพิ่มพื้นที่การทำงานได้เลยนะคะ จะสูงอยู่ประมาณ 8 เมตรนะคะ หรือว่า 7.9 เมตรเนาะ ทุกระบบลองเทสแล้วสามารถทำงานใช้งานได้นะคะ ใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เนาะที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะ อันนี้จะเป็นตัวควบคุมด้านล่างนะคะ ก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้เนาะ แต่ว่าถ้าปรับด้านบนก็สามารถเดินได้ด้วยนะคะ การใช้งานไม่ยากนะคะ มีไม่กี่ปุ่มเนาะ ก็สามารถใครไม่เคยใช้ก็คือขับได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0818302909 ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ